อันไหนนั่นไม่ดีก็โยนทิ้งทิ้งไปเอาแต่ตรงดี
สวัสดีตอนสายค่ะพี่น้องมื้อนี้ข่อยจะพามาเก็บ Kirsebær ต้น Kirsebær คือหยังต้นหยังต้นเชอรี่เนาะ
บ้านเราเขาเรียกอะไรเชอรี่
เชอรี่ เดี๋ยวมาเก็บบ้านป้าปุกนะเจ้าของบ้านเพิ่นเห็นบ่
ๆเรามาเก็บด้วย
เดี๋ยวไปไปดู ไปดูว่ามันดกขนาดใดเด้อแป๊บหนึ่งค่ะ พาดูต้น Kirsebær ค่ะ เบิ่งติล่ะ พวง ต้นเองเต็งองตรงอยู่ ไอ้คือจัง เออบอกพี่พวนบ้านเฮาแหมค่ะพี่น้องเห็นบ่ ดกอากสากอยู่ข้างเทิงนี่สูง อันสูงๆเนี่ยเอาบ่ได้เนี่ยคือแดงมาก ดูดิเบิ่งติล่ะห้อยเป็น ถ้าถ้าเกิดเฮาบ่เก็บมื้อนี้ก็คือแบบว่า มันสิเน่าแล้วนกสิมากินจั่งซี้นะ ส่วนข้างเทิงที่เราเก็บบ่ได้ก็คือนกมากินจั่งซี้นะ ก็ มาเก็บที่บ้านป้าปุกเนาะก็ขอบคุณป้าปุกหลายๆเนาะที่ให้ อันมาเก็บจั่งซี้นะ แล้วก็ได้ไปเอาไปถวายเพลแล้วก็ได้เอากินพร้อมแจกเพื่อน ข้างห้องพร้อมชอบหลายดีใจหลายจั่งซี้นะ ขอบคุณมากนะคะป้าปุกจ๋า นี่เห็นบ่เจ้าของบ้านใจดีรวยทั้งทรัพย์รวยทั้ง
รวยทั้ง
น้ำใจเพื่อนนะ
น้ำใจ
เก็บให้
นี่
แล้วก็
มันเยอะพูด
ไอ้นั่นก็อย่าเล็กนะบ่ปีนพี่น้องร่วมกัน
ลืมอายุ
ร่วมเออร่วมกันสองคนเกินร้อย
สองคนร้อยกว่า
ร้อยปีนเสยมั้ง
ใครจะไปวัดเด้อ
เห็นว่าเนี่ย ปื๊ดดกคักดกแน่ข่อยสิบอกว่า ข่อยย่างไปทางไหนข่อยไปบ่ถึงเลยเพราะมันดกโพดแหม
เออ
มันดกดกกระดอกระเดี่ย
ส่งไปให้แม่ดูมั้งสปาเกียร์สปา
เนี่ยโอ้ยพี่น้องแมว คือบ่มีผู้ใดกลับเมืองไทยแล้วเก็บไปฝากคนไทยนะฮึ
ใครจะไปอ่ะ
ลง ลงเฟซถามเพื่อนเพื่อนบอกว่าเก็บมาให้มั่งเลยบอกแหมค่าตั๋วเครื่องบินนี่ก็กูเก็บไปเนาะ
โอ้ยบ่เก็บแล้วมาเก็บเองโลดติ มึงติละมันหลายขนาด อันเบิ่งสามีเพิ่นก็นั่งแบบ
โอ้ยเฉพาะกิ่งนึงนี่ก็เยอะเลยเนี่ย
อืมกิ่ง
ฮึกฤทธิ์
เนาะ
หนึ่งเยอะมาก
อันนี้บ้านป้าปุกเนาะบริเวณบ้านป้าปุกนั่นต้นแอปเปิลต้น Kirsebær โอ้ยมีแต่ของกินทั้งนั้นเลย ป้าปุกเพิ่นปลูกแบบม่วนๆสนุกๆเพิ่นบ่ได้เฮ็ดขายเนาะ
ของ ของ
ถ้าเกิดเพิ่นขายเพิ่นรวยเด้อเนี่ย
ของกิน ของกิน
เพียบ
ไม่เอา เอาเอ้ยของที่ว่าต้นไม้ไม่มีผลไม่เอาปลูกเฉพาะมีผล
เหรอ
เออมันได้เก็บกินอ่ะ
ไปไปเก็บต่อเฮาเด้อพี่น้อง
มันเห็นแล้วมันชื่นใจ
นี่ติล่ะต้นต้นซำนี้หนึ่งไป
เห็นไหมต้นไอ้ดอกไอ้นั่นหน้าบ้านอ่ะ
อืม
มึง
อุ้ยมันหล่นน่าจะได้พี่ปุก
อุ้ยช่างมันเถอะมันลูกเล็กเกิน
ฮะ
มันเล็กเกินทิ้งไปเลย
มึงติล่ะ เอาซ่อนเอาซ่อน
ไม่เป็นไรหรอก
หลายคักหลายเนี่ยเบิดคำสิเว้า
เก็บเฉพาะไอ้ลูกใหญ่ๆที่เรา
โอ้ยเนาะ
มึงติล่ะก้านหนึ่งน่ะซ่อนลอดอยู่เห็นปะ เอ้ยผู้ใดเอาได้เนี่ยบอกข่อยดู เก็บบ่ถึง
ตื่นเช้ามาเดินรดน้ำต้นไม้ไปขยัดใส่ปากไป
เก็บถึงโพดน่ะเห็นบ่ เห็นบ่สอดลอดอยู่
อิ่มเลยข้าวเช้า
เอาสบายดี
ตักออกไป
โอ้ยอันนี้ไม่ได้ตั้งใจทำหักนะคะ มันร่วงเอง
ทำไมมันลูก
อ๋อไอ้ปลา
ป้า
มันลูกมันดกจริงๆนะ
ปลาให้ไปสมัครตรงที่หนูทำเนาะ
ป้าเพิ่นบอกว่า เดี๋ยวหนูมานั่งเก็บเดี๋ยวแป๊บนึง ป้าเพิ่นบอกว่าไอ้กิ่งที่เตอง้อยลงมานี่เพียบเลยแล้วไปปีนซะสูง พอดีตามันมองขึ้นไปข้างบนมันเห็นไง
ทำไมมันตกจริงๆเนาะ
มันโดกอะป้า
เอาพูดอยู่แมทแมทแอด ดูมาแล้วกู
อะไรมา โอ้
อ้าว
ไอ้เราก็มองเห็นตูดมันอยู่ตรงนี้ป่ะ
เออแล้วว่าไอ้เสียงอะไร
ได้ยินเสียงมา
หนูเออหนูก็ว่าอยู่เสียงอะไร
เออดีเนาะมันมันเครือที่เซ็ต
มันคือเสร็จสต็อปมันแล้ว
เออ
แต่ก่อนนี่ไม่รู้จักว่าสต็อปมันยังไง
โอ๊ยไม่รู้จะเก็บอันไหนมันเยอะเหลือเกิน
หนูก็เก็บ
หนูจะบอก มันก็จำตะกร้าอยู่
มันเหมือนแน่ๆไหมปลาเหมือนกับไอ้ไอ้มะไฟหรืออะไรเนาะพี่ปุกบ้าน
อืม
บ้านเราอ่ะเออพวกมะไฟ
เราอ่ะใช่ป่ะ เออ
ดีนะไม่อัดดีดี นี่ตอนนี้คือมาได้เวลามาสวย
เนี่ยตอนนี้พักผ่อนค่ะ
ไอ้นี่คือยืนขาสั่นเนาะ
เมื่อกี้ยืนขาสั่นตอนนี้มามานั่งแล้วมานั่งเขย่า
เมื่อเมื่อ
เก็บ
เมื่อกี้ก็ไม่ได้ใช้คำนี้นะ
<laughs> ไม่มันลงเฟซเนี่ยน่าเกลียด เขาบอกว่าแค่มาเก็บ
นี่
Kirsebær สั่นปั่นนั้นเลยเลย น่าเกลียด
นี่หัก
นี่จัดไปคุณนาย
ไม่ได้ตั้งใจหักนะมันหักเอง
ไม่เป็นไรหรอก
ป้าแกบอกไม่เป็นไรเนาะ
หักแล้วก็หักไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวมันก็แตกมาใหม่
นี่ เออนี่เห็นปะ
เออยกกิ่งให้ดูสิ
อุ้ย นี่
เออนั่นแหละ
สาบลาบอยู่เบื้องต้นล่ะ
เออ
ไอ้นี่เต็มตะกร้านี่มีแต่ใบไม้นะเดี๋ยวมาเก็บกิ่งมันออก
คนเก็บก็หน้าหน้าหน้า Kirsebær ก็หน้าคนเก็บหน้าใหญ่พอกันเลย
ห่วย
ความสุขไหนจะเท่า คนเก็บก็ Kirsebær Denmark
โอเค ขอบคุณค่ะ
มาปิดนะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ร้อยกว่าโคนโอ้ยเอา
นี่ อันนี้เก็บมานะคะเบิ่งเห็นไหม ปูดแดงโคตรโดดเห็นไหม
ไปเก็บมะเขือเทศก็โดนเขาอิจฉา
อ่ะหนูกำลังจะขึ้นนะ
กดแล้วใช่ไหม
กดแล้วค่ะ
อ๋อมันไม่ขึ้นเหรอว่าสองหนึ่งสองสามเลยอะ
ไปแล้วมันไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วใช่ไหมเห็นแดงๆไหม
เอาแล้ว
ไปแล้วค่ะมาสภาพไปเก็บบัดนี้
จ้าขึ้นแล้ว บ้านเราใช้ ใช้ลิงเก็บมะพร้าว
ปลา
ป้าปุ๊ก คอยจะขึ้นบ่ได้ก็ย้อนเจ้านี่ละ
เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เออเห็นไหมเนี่ยเอาตูดเอาตูดขึ้นบันได
ถ้าเกิดไม้นี่หักลงไปเนี่ยคือโอ้โห
โอ้ยสร้างมาเถอะกูมีหลายอัน ให้มันหักไปเถอะมีปัญญาเก็บเก็บไปโลด
จะบอกว่า ตรงเนี้ยน่าเล็กน่าเล็กก็เก็บแล้วนะ
ว่าไงคะ ข้างบนลมดีไหมคะ
ลมเย็นเย็นค่ะข้างบนเนี่ย
ลมเย็น
เนี่ยไอ้ไอ้ข้างบนนะปลากิ่งอันบนนะแต่หนูอย่าขึ้น
เดี๋ยว
เห็นไหม
ไปเลยมันอันตราย
เอ้าไอเราก็จะยุขึ้นไปอยู่ อุตส่าห์บันไดอันที่สามเลยเนี่ยตายตาย
ไปเดี๋ยวขึ้นไปดู ข้างบนนะ
เห็นไหมเยีย ถ้าเก็บมะพร้าวเขาเรียกว่าเอาลิงขึ้นไปเก็บมะพร้าว <laughs> ตอนนี้เมืองนอกเก็บ
อันนี้เขาเรียกว่า อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
เก็บ เก็บ Kirsebær
เขาเรียกว่าอะไร
เก็บเชอรี่เข้ากูลัง
เขาเรียกว่าอะไรคะป้า
กูลังกูตัง
หงายเงือบเลยนะเนี่ย
โอ้ย
เห็นไหมเขาเอากูลังกูตัง
หงายเงือบเลยนะเนี่ย
ไอ้เราพูด
ปลาลูก
เรายังขำ
สุดยอดเลยมันปลา
ไปมาเด้อบัดนี้
ขอให้มีทางไปเหอะนางไปหมด
ขออนุญาตทำร้าย
เออ นั่นแหละเก็บไปเสร็จแล้วก็ทำท่าสะพานโค้งด้วยลูก
โอ้ ยา
เก็บเก็บ นั่นแหละแกขึ้นไปตรงนั้นเสร็จแล้วแกก็เหยียบบนกิ่งเนี่ยนั่งบนกิ่งมันน่ะ
โอ้ยป้า มันสุดยอดเลยข้างบนเนี่ย
เอ้ยตายแล้ว
มันแบบว่า
เหมือนขึ้นสวรรค์เลยเนาะ
ไม่แล้วหนูจะลงยังไง
มันเยอะเลยข้างบนนะเห็นป่ะ
ดีนะเอากระแป๋งอันนั้นไปมันห้อยได้ไง
เดี๋ยวหนูจะลงยังไง
เออไม่เป็นไรกระโดดมาทีเดียวเห็นค่ะ
เห็นหนูไหม นี่ข้างบนนี่
เดี๋ยวกันเมื่อกี้เอาแสงมันเข้าไปแบกมันเมื่อกี้เออแสงมันมาตรงนู้นแล้ว โอ้ยกูเนาะ ตากล้องก็จะขำ <laughs> ดีค่ะขึ้นแล้วตอนนี้เห็นเห็นขากูแล้วกูสั่ง
เห็นแต่ตุ๊ดข่อย มาขอยืมโทรศัพท์เนี่ย
เห็น เห็นแต่ตูดนั่งแหละอ่ะอ่ะเปลี่ยนเสิร์ฟ
ปิดปิดปิดก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องปิดเดี๋ยวมันไม่ต่อเนื่อง
อ่ะ อ่ะ
อึ๊บ จะเป็นแบบนี้
ตอนนี้เรามาอยู่บนต้นแล้วเนาะมึง
นี่ความทรงจำอดีตเก่า ก็บอกให้แชร์ไหม
โอ้โหมันแบบ
แชร์รถคันนี้
มันเหลือเยอะมาก
ตั้งแต่ซื้อมาเพิ่งจะดูดฝุ่นเมื่อวานซืนเนี้ย
โอ้โห
ใช่ละปลุก <laughs> นี่ไง แล้วปลุกไงก็มีความทรงจำเก่าก็ว่าจะแชร์ไหม
มันเยอะอ่ะ
อืม ซื้อง่ายขายคล่อง
มันเยอะอ่ะ
อืม
มันเยอะโอ้สิบอกว่าทายตรงใดกะเห็นบ่ดำคือมืออยู่
พี่ปุกเป็นคนแบบเนี่ยขี้เกียจเรื่องมากอ่ะเพราะเราก็ไม่เก่งอะไรนักหนีนะคือเราชอบสีนี้แล้วรถคันเก่ามันก็เริ่มกระตุกกระตัก
มันก็นั่งอยู่ข้างล่างกันเห็นไหม โอ้โหดูนั่นพี่น้อง เจ็ดสิบเลยได้นั่นนะ <laughs> จะตกจะตกต้น Kirsebær กันตอนนี้ล่ะ
ส่งไปให้คุณพี่ดูหน่อยสิ
เก็บ Kirsebær เซยบางทีล่ะ <laughs> อาโยนมาโยนเฮ้ย
เออ
ส่งไปให้คุณพี่ดูหน่อยสิ
สี่สี่สิบกับหกสิบขึ้นข้างบนนะเข้าไปคนนั่งอยู่สี่สิบอยู่ข้างล่าง
เจ็ดสิบคืออยู่ข้างบน ทั้งเท่านี้
ไม่ยังไงก็ใกล้เวลาแล้วก็ใช้คุ้ม
ใช้ให้คุ้มใช่ไหม
ว่าแกอีกแหละ
ยังไงก็ใช้ให้คุ้มใกล้เวลา เออนั่นหักเลยนะเออกิ่งนั่นแหละ
นั่นเห็นไหมเก็บสเก็ตไป
เออหัก
หักเลยไง
หักเลย
อุ้ยสงสารมันน่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรายังไงก็ต้องตัด
โอ้ย
เอ้า
โอ้ย
ดีนะเก็บแป๊บ
Hej, velkommen til den her video. Tak for at se den her kanal.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.